ชาวไทยมิธครับ แอดอยากพาทุกคนย้อนกลับไปในวันที่ชายแดนไทยร้อนระอุ ไฟสงครามสาดเข้ามาเผาหมู่บ้านของเราเขมรแดงบุกเข้ามาไม่ปราณี ไม่เลือกแม้แต่ผู้หญิงหรือเด็กเล็ก คืนวันที่ 28 มกราคม 2520 บ้านน้อยป่าไร่ บ้านกกค้อ และบ้านหนองดอ หมู่บ้านเล็กๆ ในอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรีในขณะนั้น ต้องเผชิญชะตากรรมอันเจ็บปวด ชาวบ้านกว่า 30 ชีวิตต้องจบลงด้วยความอำมหิตผิดมนุษย์ บ้านเรือนถูกเผาเป็นจุณ แอดพูดได้เต็มปากเลยว่าคนไทยทั้งประเทศสะเทือนใจจนแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เหตุการณ์นี้ทหารตำรวจลูกผู้ชายแท้ๆที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ละท่านจุกอกจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่กับภาพที่อยู่ตรงหน้าครับ บ้านน้อยป่าไร่ที่ห่างชายแดนเพียงกิโลเดียว มีตชด 108 นายยืนหยัดป้องกัน แม้จะผลักดันข้าศึกให้ถอย แต่รอยแผลในใจของชาวบ้านยังคงอยู่จนทุกวันนี้ และแล้ว 2 สิงหาคมปีเดียวกันเขมรแดงกลับมาลองของอีกครั้ง ที่บ้านสันรอชะงันและบ้านแสงอำเภอตาพระยา บ้านถูกเผาวอด ผู้คนล้มตายอีก 29 ชีวิต แอดบอกตรงๆว่าน้ำตาคนชายแดนวันนั้นหลั่งเป็นสาย แต่ในความเจ็บปวดก็จุดประกายความโกรธแค้นอันร้อนแรง ทว่าท่ามกลางเปลวไฟแห่งความสูญเสีย วีรบุรุษได้ก้าวขึ้นมา พันเอกประจักษ์สว่างจิต ผู้บังคับกองพันที่ 3 กรมผสมที่ 2 ปราจีนบุรี ท่านตัดสินใจไม่รอคำสั่งจากเบื้องบน ตะโกนสั่งยิงปืนใหญ่จนกระสุนหมดคลังนำรถหุ้มเกราะและกำลังพลพุ่งรุกไปถึงปอยเปตเมืองที่เป็นรังใจของเขมรแดง เสียงปืนใหญ่คำรามก้องจนแผ่นดินสะเทือนศัตรูแตกกระเจิง ชาวไทยมิธเอ๋ยแอดภูมิใจแทนทหารกล้าและชาวบ้านทุกคนที่ยืนหยัดเคียงข้างกันในวันนั้น วีรกรรมครั้งนี้ทำให้ผู้พันประจักษ์ถูกยกย่องว่าเป็นผู้นำที่กล้าหาญไม่ยอมให้ศักดิ์ศรีของชาติถูกย่ำยี แต่แทนที่จะได้รางวัล เขากลับโดนคำสั่งย้ายในวันรุ่งขึ้นพลเอกเสริมณนครลงนามให้ไปเป็นหัวหน้าวิชาทั่วไปที่ศูนย์การทหารราบปราณบุรี เพื่อไม่ให้เรื่องบานปลาย แอดมองว่านี่แหละคือช่องว่างระหว่างการเมืองกับเลือดเนื้อในสนามรบ ถึงอย่างนั้นชื่อของท่านยังสถิตในความทรงจำจากวีรบุรุษบ้านน้อยป่าไร่ สู่วีรบุรุษตาพระยา ที่คนไทยทั้งแผ่นดินยังเอ่ยถึงด้วยความเคารพ และนี่คือวาทะอมตะของท่านที่ยังดังก้องไม่เสื่อมคลาย ที่ผมต้องทำลงไปนี้เพราะคิดว่าศักดิ์ศรีของชาติเหนือกว่าอนาคตของผม ผมจะถูกยิงเป้าหรือจะถูกออกจากราชการก็ต้องทำเพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นไทย ใครจะมารุกรานไม่ได้ เมื่อผมรับผิดชอบอยู่ มัวแต่จะมาคอยคำสั่ง เมื่อเขาทำเราได้ เราก็เอาเขาได้เหมือนกันนั่นเอง ชาวไทยมิธครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่หน้าประวัติศาสตร์ แต่คือบทเรียนแห่งเกียรติยศที่ศักดิ์ศรีชาติอยู่เหนืออนาคตส่วนตัว แอดอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าแผ่นดินไทยไม่มีวันยอมให้ใครมาย่ำยีได้ง่าย ๆ และตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ เราจะปกป้องมันด้วยหัวใจที่ฮึกเหิมเสมอ